สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนำเด้อค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน
ตำปูม้าค่ะ
โอ้ตำปูม้าพี่น้องเบิ่งมื้อนี้จวดจาดปาดบึ้มมาก
อืม
ลงมือเลยบ่
รู้สึกว่าดมกลิ่นก็แสบไส้แล้ว
อืม บ่ค่อยเผ็ดปานใดค่ะ
อืม บ่เชื่อคนปานนั้น ต้องลองเองนะคะ
ลองเบิ่ง
อืม
อืม เป็นไดบอกแล้ว
อืม บ่ค่อยเผ็ดอีหลีเนาะ
แค่สีจวดซื่อๆ
สีจั๊วดซื่อซื่อ อื้อหือ อื้อหือ เป็นใด
แซ่บค่ะ ก็แค่ย้านเบเก็ตหลุด
อืม กระดอง
กระดองมันนี่มีหยังคะ
บางตัวก็มีไข่
ว้าว อื้อหือ อือ อันนั้นมันแห้งไหม
ต้องเล็ม
เรียมแล้วแต่
เล็มให้เบิด
มีเนื้อทุกส่วน
อืม หือ อืม อันนี้แม่นบ่ที่เขาบอกว่ากินได้
กินได้เหรอ แต่ก็ต้องระวังอันข้างๆมันปากแห้งปาก
อื้อ
อยากให้
อืม สาม
บายะ
อือหือ
อืม อยากให้แม่นกตำเผ็ดกว่านี้
มากินกับแม่นกสองคนเลยจ้ะ อืม
ดูดิ
บีบให้พี่น้องเบิ่ง เนื้อเน้นๆ
มีเนื้อทุก หม้อง ข่าน้อยน้อยนั่นนี่ก็มีนะ
เออ นี่
ตาเริ่มแตกแล้ว
หืม นี่ไงคนที่บอกว่าบ่เผ็ด
ปาดโธ่
อืม กินปูม้าแบบสดๆ อืม มื้อนี้แซ่บจักโลกน้องวุฒิ
ล้านโลเลยค่ะ
อืมล้านโลกเลย แซ่บบ่น้องวุฒิ
แซ่บค่ะ
ปูม้ากับทอดไก่เอาหยัง
ทอดไก่อะ
รู้เรื่อง หืม อยากรู้ว่ากระดองนี่ ถ้าบ่มีไข่นี่กินได้บ่
เออ อื้อหือ รู้นะนี่นะสิกินให้สมใจก่อน จั่งกัดแข้ว รู้บ่ตั้งแต่จัดฟันมาที่เบเก็ตหลุดนะญ้อนหยัง หรือว่าเบเก็ตหลุดญ้อนหยัง
กินอาหาร
หึ ญ้อนกินป๊อปคอร์น ตอนเดียวนะหลุดเลย อยากให้เผ็ดกว่านี้อะ
หืม ส่ำนี้ก็ยังบ่ไหวแล้วน้องวุฒิ หืม อิ่มยังนี่
ค่ะ
ค่ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล ชาแนล ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องซื้อของช่วยบ่ว่าสิเป็นไข่ลูกเป็ด แคบหมู ส้มตีนวัว ส้ม ส้มตีนหมู น่องวัว น่องควายเด้อค่ะ พี่น้องคนใดสนใจก็สามารถทักแชต แอดไลน์หรือว่าใต้คอมเมนต์มาเลยเด้อค่ะ น้องวุฒิมีหยังสิบอกพี่บอกน้องบ่คะ
ช่วงนี้ก็ทาครีมมาเด้อค่ะ ระวังเป็นพญานาค
ส่ำนี้ ค่ะก็ฝากพี่ฝากน้องซื้อของช่วยว่าสิเป็นไข่ลูกเป็ด แคบ
เอ้ยว่าอะไร
อ้าวเหรอ
เหมือนค่ะ
แล้วก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องฮักนก ชาแนล Channel ด้วยค่ะ
อันนี้ก็แล้ว
ยัง
ค่ะ ลำดับเรื่อยๆถูกหวยและเบอร์สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ